จะเป็นยังไงเมื่อนักโทษที่มี IQ มากกว่า 150 เนี่ยมาติดอยู่ในคุก และเขาก็พยายามจะแหกคุก เขาจะทำสำเร็จไหม ต้องตามไปรับชมในคลิปสปอยนี้เลยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมฝากคนดูเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กันด้วยนะคะ เปิดเรื่องขึ้นมาเราก็จะได้พบกับ 2 หนุ่มที่เป็นเจ้าหน้าที่ FBI ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็มีชื่อว่าแฟรงค์และก็แมทธิว โดยทั้งสองกำลังแอบย่องเข้าไปในอาคาร ซึ่งก็ใช้อำนาจของการเป็นตำรวจในการเดินเข้าไป พวกเขาได้บุกเข้าไปที่ห้องเก็บข้อมูลลับสำหรับคนที่มีบัตรผ่านเท่านั้น โดยได้เข้าไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่มีไขกระดูก แล้วก็ได้ไปเจอกับชื่อของชายคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าปีเตอร์แม็กเคสเขาเป็นนักโทษในคดีฆาตกรรม และทำร้ายร่างกายผู้อื่น ปีเตอร์เป็นคนที่มีชื่อเสียงภายในเรือนจำพูดง่ายๆ ก็คือเขาเป็นหัวเรือนั่นเอง แต่ในปัจจุบันนั้นปีเตอร์ถูกจับแยกออกมาขังเดี่ยว ก็เพราะว่าดันไปหักขาของผู้ต้องขังคนอื่นที่อยู่ในเรือนจำถึงแม้ว่าปีเตอร์จะเป็นนักโทษที่ป่าเถื่อน แต่เขาก็มี IQ ที่สูงมากถึง 150 เลยทีเดียว ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะปีเตอร์เนี่ยยังสามารถแหกคุกได้ถึง 2 ครั้งมาแล้วด้วย แถมยังจัดการฆ่าตำรวจไปอีก 2 คน ในวันรุ่งขึ้นแฟรงก์กับผอบอเนี่ยก็ได้เข้าไปพบกับปีเตอร์ที่เรือนจำเพื่อเข้ามาพูดคุยถึงเรื่องของลูกชายของแฟรงค์ที่ในตอนนี้กำลังป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอยู่นั่นเอง แฟรงค์ต้องการให้ปีเตอร์เนี่ยบริจาคไขกระดูกให้กับลูกชายของเขา เพราะว่าปีเตอร์คือนักโทษคนเดียวที่สามารถบริจาคไขกระดูกที่เข้ากันได้กับลูกชายของแฟรงค์ แฟรงค์ก็เสนอหนทางแห่งการไถ่บาปให้กับปีเตอร์ แต่ทว่านักโทษระดับนั้นคงไม่ต้องการอะไรที่จะไถ่บาปแล้วแหละ ปีเตอร์เนี่ยต้องการคว้าอิสระที่จะได้ออกไปใช้ชีวิตนอกคุกต่างหาก ตอนแรกก็ทำหน้าเหมือนจะสงสาร หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของแฟรงค์แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ยอมบริจาคให้กับลูกของแฟรงค์จากนั้นแฟรงค์ก็ได้ออกมาจากเรือนจำด้วยความสิ้นหวัง เขามาที่โรงพยาบาลเพื่อมาพบกับแม็กลูกชายเป็นที่รักของเขา แต่ก็ต้องพบกับข่าวร้าย เมื่อหมอก็ได้เข้ามาแจ้งว่าลูกชายของแฟรงค์นั้น หากยังไม่ได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูก ลูกชายของเขาจะเหลือเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไป คุณหมอเนี่ยเธอก็ได้เสนอให้แฟรงค์ไปเข้าพบกับจิตแพทย์ หากว่าเขานั้นไม่สามารถรับเรื่องเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นได้นั่นเอง แต่แฟรงค์ก็ได้ปฏิเสธเธอไป จากนั้นก็ได้เข้าไปพูดคุยกับลูกชายของตัวเอง และก็ได้โกหกว่ามีคนบริจาคไขกระดูกให้ลูกแล้วนะ ไม่ต้องเป็นห่วงทันใดนั้นเองแฟรงก์ก็ได้รับสายโทรศัพท์จากเรือนจำในที่สุดปีเตอร์ก็ตกลงที่จะยอมบริจาคไขกระดูกให้กับลูกชายของแฟรงค์แต่ก็มีข้อแม้ว่าต้องเอาลูกชายของเขาเนี่ยมาพบในวันพรุ่งนี้ซะก่อน ถ้ามีปัญหามากก็ไม่ต้องมาคุยกันอีก ตัดภาพมาในวันรุ่งขึ้นแฟรงก์ก็ได้พาลูกชายมาพบกับปีเตอร์ ทั้งสองก็ได้นั่งพูดคุยกันอยู่ภายในห้องบันทึกเสียง ปีเตอร์เนี่ยก็ขอให้แม็กเรียกเขาว่าลุง แต่แม็กเนี่ยก็บอกว่าคุณไม่ใช่ลุงของผมนะ ก่อนที่ปีเตอร์จะให้คำสัญญาว่าเขาจะเป็นผู้บริจาคให้เอง แม็กที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจหนักมาก รีบวิ่งไปกอดกับพ่อของตัวเองในทันที จากนั้นปีเตอร์ก็ได้เรียกร้องขออภิสิทธิ์กับแฟรงค์เขาต้องการออกจากห้องขังเดี่ยว และสามารถพบปะกับผู้ต้องขังคนอื่นๆได้ แถมยังขอสูบบุหรี่เข้าใช้งานในห้องสมุดเหมือนคนปกติ ทางด้านของแฟรงค์ก็ตกลง เดี๋ยวจะไปบอกพัสดีให้ละกัน ในวันต่อมาแฟรงค์ก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ว่าที่ช่วยบอกต่อให้กับพัสดีสำหรับการคืนอภิสิทธิ์ให้กับปีเตอร์ ตัดภาพกลับมาที่เรือนจำผู้คุมขังก็ได้มาส่งบุหรี่ให้กับปีเตอร์ ปีเตอร์ที่ไม่ได้สูบบุหรี่มาเนิ่นนาน ก็ชื่นใจไปเลยงานนี้ หลังจากผู้คุมได้กลับออกไป ปีเตอร์ก็ได้เริ่มทำอะไรบางอย่างเขาใช้เชือกรองเท้ามามัดติดกับข้อมือจากนั้นก็เอานิ้วมือเนี่ยไปวางบนโต๊ะปีเตอร์ก็ได้ทำการหักนิ้วหัวแม่มือของตัวเองและนี่คงเป็นก้าวแรกสู่แผนการการหลบหนีที่เขาได้คิดขึ้นมานั่นเองตัดกลับมาที่โรงพยาบาลแม็กด้วยความเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาก็กังวลว่าเขาเนี่ยจะได้รับไขกระดูกจากอาชญากรอย่างปีเตอร์ที่เป็นคนแก่อีกด้วยซึ่งน่าจะทำให้เขาเนี่ยแก่ไปด้วยหรือเปล่าแต่แฟรงค์เนี่ยก็ได้บอกว่าการรับไขกระดูกจากคนแก่มันไม่ได้ทำให้เราแก่ตามไปด้วยหรอกนะตัดภาพกลับมาที่เรือนจำขณะที่ปีเตอร์กำลังยืนจุดบุหรี่อยู่นั้นเขาก็กำลังมองหาใครบางคนซึ่งก็เป็นชายที่ใส่แว่นเขาทำหน้าที่จัดส่งยาให้กับผู้ต้องขังทุกคนในเรือนจำปีเตอร์เนี่ยก็ได้ขอให้ชายคนนี้เอายากลุ่มที่มีชื่อว่านาแคนมาให้หน่อยซึ่งมันเป็นยาเอาไว้สำหรับต่อต้านยาปีเตอร์ต้องการมันเพื่อเอามันมาป้องกันไม่ให้ตัวเองนั้นสลบตอนแรกชายคนนี้ก็เหมือนจะไม่ยอมทำให้แต่ปีเตอร์ก็ขู่ไปหนึ่งแมตช์เอามาให้กูไหมจากนั้นปีเตอร์ก็ได้เข้ามาใช้งานคอมพิวเตอร์ในห้องสมุดเขาก็กำลังศึกษาดูแผนที่ของโรงพยาบาลที่เขานั้นต้องเข้าไปผ่าตัดซึ่งปีเตอร์เนี่ยจะใช้ทางหลบหนีไปห้องซักรีดในระหว่างนั้นเขาก็แกล้งทำเป็นกลุ่มเล่นเกมหมากรุกเพื่อหลอกล่อผู้คุมขังแบบเนียนๆทางด้านของเจ้าหน้าที่ FBI ก็กำลังจัดเตรียมโรงพยาบาลสำหรับการมาถึงของปีเตอร์และพวกเขาก็รับรองถึงความปลอดภัยที่หนาแน่นที่มีระบบป้องกันสุดไฮเทคด้วยคอมพิวเตอร์รับรองว่าอาชญากรคนนี้ไม่สามารถหนีออกไปได้อย่างแน่นอนซึ่งก่อนการแหกคุกชายคนนั้นก็ได้มาส่งยาให้กับปีเตอร์เหมือนปกติพวกเขาทำเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแท้จริงแล้วชายคนนั้นก็ได้แอบเอาหลอดยาใส่ไว้ในแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วปีเตอร์ก็ได้มารับไปและเมื่อปีเตอร์เข้าไปในห้องน้ำเขาก็ได้ทำการผูกเส้นด้ายไว้ที่ปลายหลอดยาแล้วก็เอามันไปติดเข้ากับฟันปีเตอร์ก็กลืนหลอดยานั้นลงไปแบบอึกอักเมื่อถึงเวลาที่จะใช้งานมันเขาสามารถดึงมันกลับขึ้นมาใช้ได้เลยทันทีต่อจากนั้นปีเตอร์ก็ได้แกะเอาไส้ของไฟแช็กออกมาเขาก็ได้ยัดมันเข้าไปที่นิ้วของตัวเองเพื่อใช้กับอะไรบางอย่างในวันต่อมาปีเตอร์ก็ถูกคุมตัวไปที่โรงพยาบาลโดยมีเจ้าหน้าที่ FBI ตามติดไปอย่างแน่นหนาเมื่อมาถึงเขาก็ถูกนำตัวไปที่ห้องผ่าตัดในทันทีหลังจากนั้นปีเตอร์ก็ถูกนำตัวไปนอนบนเตียงโดยที่พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าที่นิ้วมือของเขานั้นเนี่ยกำลังหักอยู่หมอก็ไม่รอช้ารีบลงมือฉีดยาสลบในทันทีทางด้านของปีเตอร์ที่มียากันสลบอยู่ในคอก็ได้บีบมันให้แตกเวลาผ่านไปสักพักหมอก็เริ่มแปลกใจว่าทำไมไอ้หมอนี่มันยังไม่สลบสักทีแฟรงก์ก็ยืนดูอย่างมีความหวังไม่นานนักปีเตอร์ก็ค่อยๆขยับมือจากที่ล็อกพอออกมาได้เขาก็ถีบหมอและพยาบาลเนี่ยหงายหลังเลยทีเดียวและเขาก็ได้ใช้สร้อยไฟแช็กที่ติดอยู่ในนิ้วมือจูบกับท่อแก๊สในห้องผ่าตัดโจมตีไปที่หมอและเจ้าหน้าที่เหตุการณ์ก็ชุลมุนวุ่นวายไปหมดปีเตอร์เขาก็ใช้จังหวะนั้นวิ่งหนีออกไปจากห้องผ่าตัดในทันทีแฟรงค์ที่ยืนดูอยู่ก็ต้องรีบเข้าไปช่วยหมอปีเตอร์ก็ได้หนีลงไปที่ห้องซักรีดแล้วก็ได้เอาชุดของหมอเนี่ยมาใส่เพื่อความเนียนถึงแม้ว่าเขาจะถูกยิงที่ขาและก็ยังมีโซ่ผูกติดแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร เพื่อความเป็นอิสระเนี่ยกูยอมทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว จากนั้นปีเตอร์ก็ได้มุ่งหน้ามาที่ห้องเลเซอร์ เขาได้บังคับให้หมอเนี่ยใช้เลเซอร์ตัดโซ่ตรวนออกไปจากขาของเขา จากนั้นปีเตอร์ก็แอบมาเย็บแผลอยู่ที่ห้องฉุกเฉินแบบชิลๆ ไม่นานนักเมื่อจะโดนจับได้ ปีเตอร์ก็ได้จับหมอมาเป็นตัวประกัน เขาขู่ให้แฟรงค์เนี่ยล้มเลิกความคิดที่จะเอาไขกระดูกของเขาไปซะ ไม่งั้นเขาจะปิดชีวิตเธออย่างแน่นอน แต่ดูเหมือนว่าแฟรงค์เนี่ยจะไม่ยอม เขาขู่จะยิงปีเตอร์ถ้าไม่ยอมปล่อยหมอคนนั้นออกมา ด้านหมอที่ถูกจับเป็นตัวประกัน ก็บอกว่ายิงไม่ได้นะ ถ้าปีเตอร์ถูกยิงแล้วตุย ไขกระดูกเขาจะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป มันจะแข็งกระด้างไปหมด แม็กลูกชายของแฟรงก์ก็หมดสิทธิ์ไปตลอดกาลทันใดนั้นเองก็มีเจ้าหน้าที่คนโผล่เข้ามา เขาขู่จะยิงปีเตอร์ถ้าไม่ยอมปล่อยหมอ สถานการณ์ก็เริ่มตึงเครียดขึ้นไปอีก แฟรงก์ก็ได้วางปืนลงตามที่ปีเตอร์ได้บอก ก่อนที่เขาจะเริ่มนับถอยหลัง เพื่อจะปิดชีวิตคุณหมอ และก็ได้บอกว่าส่งปืนมาให้ซะดีๆ หมออีกคนเนี่ยก็ได้เตะปืนมาให้กับแฟรงค์แต่ดันเตะพลาดซะงั้นเตะส่งไปให้ปีเตอร์ แฟรงก์ก็ได้เดินมาบังที่ตัวประกัน และก็บอกให้เจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยวางปืนลงซะเพื่อความปลอดภัยของทั้งคู่ แต่ไม่นานนักก็มีตำรวจแอบอยู่ที่ด้านหลัง ซึ่งนั่นก็ทำให้ปีเตอร์เนี่ยต้องทำการเหนี่ยวไกเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ก่อนที่จะวิ่งหนีหลบไป ทางด้านของผบ.ก็ได้ตามมาที่ห้องฉุกเฉิน เขาก็บอกว่าแฟรงค์เนี่ยทำให้คนตายไปหลายชีวิตแล้ว เพียงเพราะลูกชายของเขาคนเดียว ซึ่งนั่นก็ทำให้แฟรงค์เนี่ยถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวออกไป แต่อย่างไรก็ตามถ้าลูกชายยังไม่ได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูกเขาก็จะไม่ยอมเช่นกัน ในระหว่างที่แฟรงค์ถูกคุมตัวออกจากโรงพยาบาล เขาก็ได้ใช้จังหวะที่ชุลมุนวุ่นวายของพวกนักข่าว หลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิดตัดกลับมาที่แม็กเขากำลังอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ ปีเตอร์ก็โผล่เข้ามาจัดการกับเขา คุณหมอตัวประกันก็มาอยู่ในห้องนี้พอดี ปีเตอร์ก็เลยได้จับตัวเธอไป เพื่อให้เธอเนี่ยพาไปที่ห้องเก็บสารไซโคลโพเพนทางด้านของแฟรงก์ก็ตามมาติดๆใช้รถมอเตอร์ไซค์ตำรวจบุกเข้ามาที่โรงพยาบาล มุ่งตรงไปที่ห้องของลูกชายตัวเอง แม็กก็ได้บอกว่าปีเตอร์เนี่ยกำลังไปที่ห้องเก็บสารไซโคโพเพนตัดกลับมาที่ปีเตอร์ เขามาอยู่ที่ห้องเก็บสารเคมี และก็ได้สั่งให้คุณหมอเนี่ยเอาถังสารไซโคลโพเพนยัดใส่ถุงใบนั้น ปีเตอร์คิดจะระเบิดที่นี่เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าหน้าที่สำหรับการหลบหนีนั่นเอง แต่พลาดท่าให้กับคุณหมอ ปีเตอร์ก็ถูกเธอเนี่ยเล่นงานเข้าให้ จากนั้นเธอก็ได้วิ่งหนีออกไปแล้วก็มาเจอกับแฟรงค์ แฟรงค์ก็ขอร้องกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปบอกตำรวจนะ ไม่งั้นพวกเขาเนี่ยจะมาจับผมอย่างแน่นอน และปีเตอร์ก็จะถูกฆ่า ตัดกลับมาที่ปีเตอร์กำลังพ่นสารไซโคโพเพนไปที่พื้นห้อง ก่อนที่แฟรงค์จะตามมาเจอ แฟรงค์ก็บังคับให้ปีเตอร์ยอมมอบตัวซะดีๆ แต่ใครมันจะไปยอมง่ายๆล่ะ ปีเตอร์ก็เลยทำการจุดไฟ พร้อมกับวิ่งหนีไปกับเสียงระเบิดทำให้ไฟฟ้าที่โรงพยาบาลก็ได้ดับลงไปพร้อมๆกัน ซึ่งนั่นก็ทำให้เครื่องช่วยหายใจของแม็กเนี่ยดับไปเหมือนกัน เขาก็เลยต้องทำการย้ายแม็กไปที่ตึกเก่าของโรงพยาบาล ทางด้านของปีเตอร์ก็กำลังหลบหนีไปที่ตึกเก่าด้วยเช่นกัน เขาเกือบจะถูกจับได้ แต่แฟรงก์ก็มาช่วยยิงไฟของเจ้าหน้าที่ซะก่อน เพราะเขากลัวว่าปีเตอร์จะตุย จากนั้นปีเตอร์ก็ได้เข้ามาที่ตึกเก่าได้สำเร็จ และเขาก็มาจะเอกพัสดี ผู้ที่มีอำนาจควบคุมทุกอย่างภายในตึกนี้พอดี เขาก็เลยถูกจับเอามาเป็นตัวประกัน ปีเตอร์ก็ได้ใช้รหัสผ่านของพัสดีเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ เพื่อปิดประตูทุกๆบานในโรงพยาบาล ตอนนี้เขาสามารถควบคุมทุกอย่างได้หมดแล้วเขาสั่งให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันที่ห้องโถงด้านล่างทางด้านของแฟรงก์กับหมอก็ได้ตามเข้ามาแต่ก็ไม่สามารถผ่านประตูเข้ามาได้สุดท้ายแล้วแฟรงก์ก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ปีเตอร์เนี่ยเปิดประตูให้กับเขาเพราะว่าแม็กได้ย้ายไปอยู่ที่อาคารเก่านั้นแล้วเขาต้องได้รับการดูแลจากหมอระหว่างนั้นก็มีตำรวจแอบเข้ามาทางช่องระบายอากาศปีเตอร์ก็ไหวตัวทันซะก่อนและก็ได้จัดการกับตำรวจคนนั้นไปอย่างชิวๆจากนั้นเขาก็นำตัวประกันทุกคนพาขึ้นไปที่ชั้นบนสุดเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าหน้าที่ในระหว่างนั้นปีเตอร์ก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวพวกเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องเดินผ่านมาทางสะพานทางเชื่อมอย่างแน่นอนเขาก็ได้แอบวางถังโพเพนเพื่อเป็นกับดักเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วปีเตอร์กะจะยิงไปที่ถังเพื่อให้มันระเบิดใส่ทุกๆคนที่เดินผ่านมาแต่แฟรงก์ก็มาเห็นเข้าซะก่อนก็เลยได้ยิงไปที่ถังเพื่อช่วยชีวิตของทุกคนต่อจากนั้นปีเตอร์ก็มุ่งไปที่ห้องของแม็กจังหวะนั้นแฟรงก์ก็อยู่ตรงนั้นพอดีก็เลยถูกจับเป็นตัวประกันแม็กก็มาเปิดห้องให้กับพ่อของตัวเองก่อนที่จะเกิดเหตุแย่งชิงตัวประกันแต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรปีเตอร์ได้ก่อนที่ปีเตอร์จะออกจากห้องไปเขาก็ได้จับแม็กเนี่ยมาเป็นตัวประกันปีเตอร์ก็มุ่งไปที่ห้องเก็บศพซึ่งมันก็เป็นแผนการของเขาอยู่แล้วที่ห้องนั้นเนี่ยมันเชื่อมติดอยู่กับอุโมงค์พอดีเขาก็เริ่มทำการเจาะผนังก่อนที่จะมุดออกไปก็ได้พูดขอโทษแม็กที่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเขาได้เลยไม่นานนักปีเตอร์ก็สามารถออกมาจากโรงพยาบาลได้สำเร็จจากนั้นเขาก็ได้ปล้นรถยนต์เพื่อขับหนีไปทางด้านแฟรงก์ก็ตามมาติดๆเขาขโมยรถของตำรวจและก็ใช้บัตรประจำตัวของตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือจากห้องผู้ควบคุมหลังจากขับรถไปนานหลายนาทีแฟรงก์ก็คิดแผนการบางอย่างออกเขาโทรไปสั่งให้คนควบคุมสะพานเนี่ยกดสะพานให้มันยกตัวขึ้นซึ่งนั่นก็ทำให้ปีเตอร์ไม่สามารถขับรถข้ามไปได้ก่อนที่ทั้งสองเนี่ยจะเดินเข้ามาเพื่อพูดคุยกันจู่ๆฮอของเจ้าหน้าที่ก็โผล่เข้ามาแล้วก็เหนี่ยวไกไปที่ปีเตอร์แต่แฟรงก์เนี่ยเข้ามาขวางไว้ซะก่อนซึ่งก็ทำให้ตัวเขาถูกยิงส่วนปีเตอร์นั้นก็ใช้จังหวะชุลมุนวิ่งกระโดดลงไปในสะพานซึ่งในระหว่างที่กระโดดลงไปเนี่ยก็โดนแฟรงก์ยิงโดนเข้าไปที่สะโพกขาพอดีทำให้ปีเตอร์ไม่สามารถว่ายน้ำได้แฟรงก์ก็เลยกระโดดลงไปช่วยปีเตอร์ในทันทีจากนั้นเขาก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแม็กก็ได้รับการปลูกถ่ายกระดูกจากปีเตอร์แม็กก็กลับมามีชีวิตสดใสกับพ่อของตัวเองอีกครั้งตัดภาพกลับไปที่ปีเตอร์เขานอนหลับรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU เมื่อรู้สึกตัวเขาก็ได้ถามกับเจ้าหน้าที่ว่าเด็กปลอดภัยหรือเปล่าเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าปลอดภัยร่างกายของเขาตอบรับไขกระดูกจากปีเตอร์ด้วยเป็นอย่างดีทุกคนก็ happy ก่อนที่ปีเตอร์เนี่ยจะกระซิบบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าดีฉันจะได้ไปจากที่นี่สักทีจากนั้นแหละค่ะพี่แกก็ได้ล้วงปืนออกมาจ่อเข้าไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้นทำเอาตำรวจเนี่ยงงไปเลยว่านั่นมันปืนกูมันเอาไปตอนไหนกันวะเนี่ยปีเตอร์ก็ได้ถามว่าใช้รถยี่ห้ออะไรและหนังก็ได้ตัดจบลงไปเพียงเท่านี้ค่ะสรุปแล้วปีเตอร์ก็รอดคุกนะคะหากเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยของทางช่องเราฝากทุกคนกดติดตามช่องสปอยหนังช่องเล็กๆนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ